สวัสดีครับ มาพบพอกันเก้าบ่าวบึงโขงหลงพี่น้อง เจอกันอีกแล้วตอนบ่าย บ่ายวันอังคารครับผม ตอนบ่ายตอนบ่าย มื้อนี้ได้เมนูป่นกบน้อยพี่น้อง แจ่วกบ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศต้มหน่อไม้ควันกุบมาแสบตาขนาด เข้าได้กันได้กันได้บรรยากาศคัก แจ่วกบน้อย กับบักลิ้นไม้ กับผักเล็บม้า อันนี้เป็นผักติ้วพี่น้องผักติ้วผักติ้วส้มเนี่ย มาเข้ามาแซ่บๆมากันเด้อ ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงข้าวบ่ายมันข้าวเที่ยงข้าวบ่ายข้าวบ่าย แซ่บๆด้วยกันครับผม กับบ่าวบึงโขงหลงครับผมมา อืม กินหยังก็แซ่บลงให้ตรงหน้าพี่น้อง แซ่บไปเบิด ใส่ผักกระดองมา หน้านี้สวัสดิ์แต่ผัก ผักเขียวขจีผักของตูของกินหลายครับ กินไว้หน้าเนี่ยผักหน้าแรงบ่มีกิน <laughs> ดึด นี่ ใส่คำนี้ง่ายรส ผักติ้วส้มเป็นผักติ้วขาว ใบขาว แซ่บๆครับ แซ่บๆด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับผม ถ้วยบักง่ายพี่น้อง บ่ต้องคุยบ่ต้องคำตาเลือกตาเลือกหรอก บ้วงสูดเอารถ อืม อืม กินหยังก็แซ่บเข้ามาทุ่งให้ทุ่งนา ปีกล้วยน้ำว้า บรรยากาศมันได้พี่น้องทุ่งนา ครับ เมื่อกี้นี้ไลฟ์สดไปนำพี่น้องสะสมเวลา สะสมเวลาวิดีโอออดิมัน ไทยสดสด ที่แรกไม่ได้ไลฟ์เพื่อเพราะว่า เคยฟังแต่เพื่อนกูรูเพื่อนบอกว่า ไม่ต้องไลฟ์สด มันลงสตอรี่ลงคลิปยาว นี่ไปเสื้อเด้อครับเด้อไลฟ์สดไปนำรถ กระเจ้าตัว แซ่บจนน้ำตาไหล มันไปโทรมาเนาะบาดโอ้ย บอกว่าป่นว่าแกงพี่น้อง บ่วงสูตรรสแซ่บ แซ่บคือเก่า